หมากลิ้นฟ้าเนี่ย พี่น้องหมากลิ้นฟ้าถึงไงถึงยาวพี่น้อง เออ เออเอามันคือหักบ่ได้ตายซื่อๆเอามันคือบ่โปะคือเพิ่นละบัดนี้ตายเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้มันแก่บ่เฮ้อ เฮ็ดจังไดแบบนี้บ่เอาหักโปะหักโปะหมากลิ้นฟ้าพี่น้องเนี่ย มาหักโปะหมากลิ้นฟ้าพี่น้อง โอ้แตกคักแตกแน่อืมเสียงดังไหม ดังลั่นเลยมามามาหมากลิ้นฟ้าน้ำกันพี่น้อง หมากลิ้นฟ้าขมๆ กับ ป่นปลาทูแห้งๆพี่น้องมา อืม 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 ก่อนเป็นลมขมเป็นยา ลิ้นฟ้าขมขม อืม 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 ชอบ กระเจี๊ยบอ่อนๆ อืม อืม แตงกวาลูกง่าย อืม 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 อ่ะ อืม อืม กวางตุ้งลวกแล้ว อืม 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 <laughs>